แฟนเขาจุดเทียนให้พ่อให้แม่ค่ะ ไม่ได้ไปที่ โบสถ์ พ่อใหญ่แบร่าจุด เทียนค่ะ เขาบอกเดี๋ยวให้ ซันตาคลอสเขาได้เห็นถนนเห็นทางเข้าบ้านแล้วก็แม่มาเห็น ว่า วันนี้เป็นวันคริสต์มาส เพื่อนๆเห็น แสงหิมะไหมคะแสง เหมือนเพชรเลยเห็นไหม วับวับวับแบบนี้เหมือนเพชรเลย เฮ้ยดาเลียนโกเดียบรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเด้อ ค่าบ้านพี่สาวเขานะคะเขาเชิญไป <laughs> เขาเชิญไป กินอาหารที่บ้านแต่ถ้าว่าทานอาหารเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าดัดจริตอีกแล้วดูสิแสงเพชรสวยไหมคะ เพื่อนเกร็ดหิมะ เกร็ดหิมะยังกับเพชร ป้าจะรวมญาติค่ะ แสงระยับระยิบ อาหารฝรั่งนะคะมีแต่จืดๆ แต่เยอะ มีหลายอย่างหลายชนิด Hur många personer vi ska äta idag?
Eh, vi är fyra, fem, sex, sju. Sju är Uppskattar hon det?
กับข้าวมีสิบห้าอย่างค่ะ
Vet du vad Roland han...
Han tyckte inte det var lika kul.
Nej, men jag, jag, det
และพี่สาวพยาแบร่า
Men fick inte du
นี่ของป้า
Det, det var ju
Jo, fan, det här var ju mitt.
Det var ju det.
เต็มจานเลยนะ
Men så, hörde du, han,
นี่หมีนะคะ สตาฟหมี ซันตาคลอส มีอยู่ทุกมุม โอ้มาดูตรงนี้ที่ยิ่งเยอะเลย